สวัสดีครับวันนี้ผู้จัดการเล็กนะครับกำลังจะส่งมอบรถกับ FC อยุธยานะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เรื่องราวความประทับใจที่เขามีให้กับโชว์รูมเรานะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับอ่าผมชื่อน้ำครับเดิน
บ ชื่ออะไรครับผม อ่าชื่อน้ำ
ครับเดินทางมาจากอยุธยาครับ
ครับผมแล้วเจอผู้จัดการเล็กจากช่องทางไหนครับ
อ่าช่องทาง TikTok ครับนะครับก็ใช่ครับ
เจอจาก TikTok อ่า แล้วทีนี้
เห็นแล้วก็เลยแบบชอบใช่ครับ
ชอบเรื่องการแต่งรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อพอคุยกันเสร็จแล้วก็มีการโอนจองออนไลน์
ใช่ครับ
ทำไมถึงกล้าโอนจองเงินครับ
อ่าที่กล้าโอนจองออนไลน์เพราะหนึ่งนะครับความมั่นใจและน่าเชื่อถือ
ครับ
นะครับก็ดูแล้วติดตามแล้วนะครับก็เลยรู้สึกชอบนะครับก็เลยมั่นใจที่กล้าโอนทางออนไลน์
ครับ ครับผมและหลังจากที่โอนจองออนไลน์แล้วก็มาชมโชว์รูมแล้วรอบนึงแล้วก็ผู้จัดการก็ดูแลต้อนรับ
ครับ ใช่ครับ ดีมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
พานะครับไม่เคยเจอผู้จัดการนะครับฝ่ายขายแบบนี้นะครับดีมากนะครับพาเดินดูนะครับพาเดินดูนะครับการการกินกาแฟนะครับดื่มกาแฟห้องพักผ่อนนะครับเบาะนวดนะครับแล้วก็แนะนำดีนะครับบริการดีมาก
อ่า วันนี้นะครับได้เลิกงามยามดีแล้วนะครับ พาคุณแม่มาดูรถมาชมรถเป็นครับ รถตรงปกไหมครับ
ตรงปกครับ
สวยงามมากเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ่า ก็คือตอนนี้รถคันนี้ล้อยางจัดส่งที่กมลการยาง
ใช่ครับ
ได้รถเร็วทันใจไหม
โอ้โหดีมากเลยครับ
อ่าดีมากเลยนะครับทีนี้
เยี่ยมเลยครับ
เราอยากจะบอกอะไรกับผู้ชมทั้งประเทศเกี่ยวกับผู้จัดการเล็กมั้งครับ
ก็จะฝากไว้นะครับว่าถ้าคิดจะออกรถนะครับ Isuzu นะครับ มิวเอ็กซ์ นะครับให้นะครับติดต่อหรือนึกถึงนะครับผู้จัดการเล็กนะครับว่านะครับผมการันตีได้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับว่าท่านนะครับดูแลลูกค้าดีมากบริการลูกค้าดีมากและพนักงานที่นี่นะครับเป็นกันเองดีมากๆเลยครับนะครับท่านใดที่จะออก มิวเอ็กซ์ นะครับให้นึกถึงผู้จัดการเล็กคนนี้นะครับผมติดตามมาจากช่อง TikTok นะครับและได้มาเจอตัวเป็นๆท่านนิสัยดีและมารยาทดีมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับแล้วก็
ครับ
ขอให้การอาออกรถครั้งนี้ก็คือนำพาความสุขมาให้เดินทางกลับปลอดภัยกิจการงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ ครับ